สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ
ครับแต่งแต่งตัวจะไปไหนคะแต่งตัว
นี่แต่งแต่งตัว จะไปทำความสะอาดที่พักของพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้นะครับ
อ๋อวันนี้จะไปทำความสะอาดเนาะ
อ่าครับ ก็ไปทุกวันนะครับไปทุกวัน
ทำตอนกลางวัน
ก็ไปช่วยกันทำความสะอาดทุกวันนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ
มาแล้วครับตอนนี้พ่อแต่งตัวแล้วเรามาดูลูกชายครับแต่งตัวหรือยัง
โอ้
เอา
พี่เต้ยแต่งอะไรไม่รู้
พ่อ
แต่งตัวอะไรครับวันนี้ เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เต้ยแต่งอะไรไม่รู้หรอก
อะไร ทำไมวันนี้แต่งตัวไม่เป็นควานช้าง
เอา
พี่เต้ย
อันนี้จะไปซูโม่นะครับ
สมมติชุดอะไรครับเนี่ยเขาเรียกชุดอะไร
ชุดอะไรครับชุดอะไรครับ
ดาบพิฆาตอสูร
ชุดดาบพิฆาตอสูรโอ้โห
ดาบ ดาบขาดอสูรนะครับ
ไหนไหนหัน
ดาบพิฆาตอสูร
โอ้นึกว่าดาบขาดอสูร
โอ้โหวันนี้ไม่ไปแนวพ่อเหรอ
อย่างเน่นเกิน
โอ้โหเอาเอาแบบใหม่ครับไหนดาบ ไม่ใช่พ่อเสกจะจำไม่ได้วันนี้
ขอขอเปลี่ยนเสื้อใหม่ได้ไหมแม่
เอาเต็มตัวอย่างนั้นเลยดีแล้วน่ารักดีแล้ว
ไม่เอา
เอาเสื้อไปใส่ด้วยดูอ่ะโอ้
มันก็อายว่ะ
โอ้งั้นก็อายเลยดูอ่ะพีเตอร์
ได้อะถอดเสื้อไปทำไม เอาไปเอามาเอามา
เอาตังค์ให้พี่เพน อ่ะตอนนี้
เอามาดิด้วยพี่ด้วยพี่พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์จะยกเป็น
เตรียมตัวค่ะ
อะไรตังค์อ่ะ
เอามาเอามาเฮ้ย
เท่าไรครับ ยายจากบาทยาย
มันหัวไปเข้าไปใส่ที่นู่นเนาะ
ฮะยาย
มันร้อน
ฮะ
ไม่เอามันมันไม่ร้อน
ตอนนี้เดี๋ยวให้ว้าย ให้หมูแบนแต่งตัวเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่บ้านยี่สิบหลัง อืม
อ่าฮะ
ไปเราไปกันเลยนะคะ
อย่าเพิ่งให้ยาที
อ่ะ เออแสดงเนี่ย
เยกี่มาฮะ
ไปไปไปเอา ใครไปก่อน อย่าลืมแมสอย่าลืมแมส
เอามาเลยเอามาเดินจะขี่บึ้นบึ้นบึ้น
แมสตัวเองอยู่ไหน
มันจะถึงไหมวันนี้น่ะ ฮะ
ต้องถึงดิ
นี่นี่แมสงานนี่
คันนี้มันจะถึงไหมเนี่ย
แมสเขาอยู่ไหนเยอะ
ถึง ไหนไม่ใช่แบตมันจะหมดบอ มันไม่ได้หรอก
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ อ้าวตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับลูกพี่ลูกน้องดูครับสวมหน้ากากแบบว่า ไปข้างหน้าไปข้างหน้าอีกแล้ว โอ้ เออแบตจะหมดแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ดูพีเตอร์ใส่แมสอย่างป้องกันแบบว่าหนาแน่น อ่าเราไปกันที่ ไปดูรถจะไปถึงหรือเปล่า
เดือนละบอ ของพี่แจ็ค
ตอนนี้เราไม่ไปทางลาดยางนะเพราะว่าอะไรครับ
ระนาด
เพราะว่าทางลาดยางมีลูกระนาดเยอะนะ เราก็เลย ลัดป่ามา เพื่อที่จะไปที่บ้านยี่สิบหลัง อ่ะเราไปรอกันที่ยี่สิบหลังกันเลยเราไปรอที่ บ้านคุณปู่เลยดีกว่า
ซูโบซูโบ
<laughs> เอาไม่ได้โอ๊ย ไม่ได้ใส่เสื้อด้านไม้เหรอ ดูพี่เตยพี่เตยแกล้งแกล้งแกล้งหมูแบนแล้วครับ อะไรมาสภาพอะไรรอดูนะ
อะไร อะไร
พี่เตย
อะไร นักปั่นก็อย่างนี้เลย
อะไรของพี่อ่ะ
ทำไมสวัสดีก็ก่อนเลย
โอ้ทำไม พี่เตยทำอะไรก็ไม่รู้ดูเอาเอา
มันขาดใจไม่ได้
โดนพี่ตื้อแกล้งแล้ว
รักอย่างนั้นเลย
เอาเอาเอาลงได้ไหมทีนี้ ชุดอะไรเขาเรียกชุดอะไรชุดนักปั่นอย่างนี้เหรอ
ต้องปั่นด้วย ก็ต้องใส่ฮัดๆไง
หันหัน โอ้โห หมูแบนขับมาเองเลยใช่ไหมครับ โอ้โห
ซูโม่ซูโม่
ซูโม่ซูโม่ โอ้โอ้เอา เอาลงไม่ได้ตอนนี้ก็มาดูอาการพ่อเสกเป็นยังไงบ้างวันนี้ ก็ยัง
อย่าทำอีกนะ
อย่าทำอีกนะ
อย่าทำอะไรจะลงมามันจะตีพี่
อืม หมูแบนบอกว่าอย่าทำอีกนะ ขากลับไปชุดเดิมเปล่า
เดี๋ยวจะพอแม่มันมา
ฮะ ขากลับไปชุดเดิมหรือเปล่า
กินด้วย
ทำไมไม่ใส่หน้ากากมาเหมือนพี่เต้ยล่ะ
นี่ปลอดภัยกว่า
เออปลอดภัยเลย มาถึงก็กินเลยครับ เหนื่อยมากใช่ไหมครับ เหนื่อยไหม
เอาพวกมาใส่กัน
เก็บมูนี่ออกก่อน
เอาพวกมาใส่ก่อน โอ้น้ำมันเปลือเรือวะ
โอ้น้ำมันออกเยอะมากครับวันนี้ดู ทั้ง ขมับทั้งด้านล่าง
เป็นธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาค่ะ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วยังเนาะ
โอ้ย
อาทิตย์กว่าแล้ว
อันดักไว้จันไปดักไว้จัน
เอาหมูจะมาช่วยเก็บไหมครับวันนี้
ไม่
ตอนนี้ต้องเก็บขยะอ่ารอบๆออกก่อนนะคะหนู
อันไม่ถือมั้ง
เอาขาดออกก่อน
ไม่เคยไอ้มง
ตกมาตั้งนี้นะ
ไม่เคยมง
ขั้นแรกก่อนที่จะทำความสะอาดในหลักต้องเอาข้างนอกออกก่อนนะคะ
เอาตัวเก่าออกก่อน
เอาตัวเก่าออกก่อน
ขออนุญาตหรือยังเนี่ยมาถึงกินของเขาเนี่ย
เออขออนุญาตมาถึง
มั่ง
เอาทำไมมาถึงคนก็ทำงานแต่ตัวเองมาถึงแล้วกิน มันใช่ไหมนี่
ใช่
มีดบาดเด้อ
ไม่ ให้ฟันให้หน่อย
เออใช่บาทแล้วบอก
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทำงานก่อนโอ้ อ่ะสองควานต้องช่วยกันค่ะ ปีนี้ทำความสะอาดต้องเอาแบบว่าพนักงานหลายคนค่ะคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บ
คนหนึ่งต้องดู
คนหนึ่งต้อง
ลาดเรา
ลาดเรา <laughs> คนหนึ่งเป็นบอดี้การ์ด นี่ต้องเอารอบนอกออกก่อนค่ะเดี๋ยวสักพักจะได้ช่วยกันเอารอบในออก ไรบอกนะสะโกะเลย
นี่คือเราคือเซอร์ตรงทาง ตะครองที่เอามาพักต้นมันพอแล้ว
เร็วๆมันหิวแรงมากดิ
หิวแรงอะไร
ง่วง
มาถึงก็หิวแรงเลย ไม่ช่วยทำงานเลย
ขี้นะ ตู้กับมันก็รอได้แบบอะไรบีมากกว่าบีจอยแต่ไปมันนั่นเองเรียกกี่จอยอย่างไร มัดบออะไรเลยเจียงดี เออทางคนเดี๋ยวไปพร้อมกันคิด แล้วเขาไปยืนอยู่ทางคนก็
ไอ้อันนี้จีบ
ไปเอาหอกไปนำเลย แต่มันมากอะเอามันแค่นึง
ต้องรอดูนะคะว่าวันนี้พ่อเสกจะให้เข้าแบบง่ายๆหรือเปล่า ง่าย จำได้ไหมพ่อเสกทำยังไง ทำยังไงเฉพาะ
โดดใส่
ทำแบบไหนโดดแบบไหน โอ้แบบนั้นเลย วันนี้กลัวไหมวันนี้ ฮะ วิ่งเลย
เนี่ย
โอ้ เขายังไม่ได้เก็บเลยวิ่งแล้ว
ขึ้นไปอยู่บนบ้าน
<laughs> หมูเบนยังพ่อยังไม่ได้เก็บจากขี้ช้างพ่อเสกเลยนะครับแต่ว่าวิ่งขึ้นไปบนบ้านแล้ว
เตะไปก่อนใช่ไหม
โอ้ยควานอะไรกลัวเร็วขนาดนั้น
ทำไมกระจกเท่
ยังไม่ได้ทำเลยนี่แค่ทำรอบนอกเอง
ไปถอยไปจ้ะ
มันให้ปิดไลน์ในย่องกันโอ้ปิดคลิปในย่อง <laughs> มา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 ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนเร็ว โอ้นี่มาฝากกับพ่อตรงนี้แล้ว
ข้างนอกเขาโทรกันหรือเปล่าเนาะ
เนี่ย
แฟน
ไม่ขาดอีกแล้ว
นี่เอาดูหนีกลัวมากก็ต้องเตรียมหนีขึ้นบนบ้านนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็
ฝากติดตามฝากกด subscribe
นี่นะกันเองโอ้ยเลย
กดกระดิ่งครับ
เอ้ยเคี้ยวมาป่ะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ